สวัสดีจ้า มาจ้ะมื้อนี้ ยำวุ้นเส้นใส่กุ้ง พุ่นน่ะกุ้ง นี่กินไปครึ่งนึงแล้วจ้ะ กะหล่ำกรอบกรอบ ยำวุ้นเส้นเผ็ดขนาด ใส่กุ้ง ผัก กะหล่ำ ใส่แคบหมูพร้อมเด้อ ยำสารพัดนึก แล้วแต่เฮานึกสิเฮ็ดอิหยัง เนาะ อยากกินอะไรก็ทำอันนั้น มันเสียหน่อยลงจนน่ะ ไปข้างนอกเขาก็มา ไปหาลูกชาย เขาอั่นทั้งเรียนทั้งเฮ็ดงานเขาบ่ได้มีเวลามาหาก็ไปหาเขาเอา ไปเฮ็ดกับข้าวไปให้ กุ้ง โอ้ส่วงวะส่วงวะ กะหล่ำ อร่อย ทั้งกินทั้งไห้โอ๊ย ตาย ไม่ว่ากินทรมานแต่ว่ากินให้หยังแต่ว่ามักเด้อจ้ะมักเผ็ดไก่เป็นคนกินเผ็ด อืมแมงวันตัวเนี่ย ทุกเมื่อ แก้เผ็ด บัดนี้ก็สิกินแต่กุ้งแล้วบัดนี้ ใส่กรอก ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ โอ้ เหงื่อแตก กินยำต้องกินเผ็ดเผ็ดกันแต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มัก